ฝันว่ายายเอิ้นไปกินข้าว
พี่น้องมาฟังความฝันเนาะของพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผม
ครับผม
งวดประจำวันที่
มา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 สั่นผมบ่มีแนวกินตำบักหุ่งว่ะ
เออ
นี่คือความฝันของคุณพ่อเพิ่นเด้อพี่น้อง
ขึ้นไปทางเฮียนเด้
ครับ
เอาเจ็ดอย่างเลยเด้อเจ็ด
ฮะ
เฮียนเจ็ดอย่างเลย
แม่น
ครับผม เอาเจ็ดไว้ก่อน ครับผม
โอ้ มากินข้าว
ไปเฮียนแล้วไปกินข้าว
ครับ
โจกกองข้าวออกสิคุยคำใดมีแต่หนอน
ว้าย
เฮ้ย ตำบักหุ่งเนี่ยบ่เบิ่งดอกปลาแดกว่าซั่น
เออ
เพิ่นไปใส่น่ะ
เออ
เอามาใส่จังได๋มาเบิ่งโน่นมันสิกินได้หรือว่าซั่น ที่แรกกำลังสิเอาเข้าปากแตกยัวยัวอยู่หนอนนะ
โอ้
ที่ตำบักหุ่งน่ะ
หนอนปลาแดกอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ย หัวกินบ่ได้ดอก สะเดิดตรงเนี้ยคือ ฝันตัว ยายนี่แม่งเอาเขาเอาหนอนไม่คนกิน ตั้งเจ็ดไว้ เอาหนึ่งใส่
หนึ่งใส่
หนึ่งใส่ทั้งหน้าเด้อ
หนึ่งใส่หน้าบ่พ่อ
เออ 17
ครับ
27
ฝันบ่ยาว
37
ฝันบ่ยาวตัวนี้
บ่ เท่านั้นล่ะ บัดนี้เลขคือสิเข้าอยู่ดอก
หืม
17 27 37
แม่น
สามนี่มาสิพ่อ สามนี่
บ้านเลขที่ 3
โอ้ บ้านเลขที่ 3
โอ้
คือบ้านเมืองเครื่องหางกับฝันว่าเขาจะมายึดเอาบ้านน่ะเด้ จังแก่อยู่
ครับผม
บ้านเลขที่ 3 หมู่ 3 มันยังซื้อ 33
เออ
เสียงออก 38
โอ้
เอ้ย
หนอนนี่หนึ่ง
หนอนนี่หนึ่ง
คันมันขึ้นเป็นสองคันบ่พ่อ
เด็กน้อยคนหนึ่งนั่งกินอยู่ตรงข้าม
โอ้
เด็กน้อยประมาณ 3-4 ปีนี่ล่ะ นั่งอยู่ฝั่งทางนั้น โอ้ย บักหล่าไม่อยากกิน นี่แต่หนอนว่าซั่น ก็ถือว่าเอาสอง
ครับ
เด็กน้อยมันเป็นสองติพ่อ
โอ้ย สองตัวเด็กน้อย
มันเป็นหนึ่งติพ่อ
บ่
โอ้ เด็กน้อยเป็นสอง
เด็กน้อยแรกเกิดนั่งอยู่เบาะแบะ เบาะ
ครับ
ยังเป็นหนึ่ง
อืม
ฮัลโหล
เออ มีแขกติ
มีอยู่ ละจัง
โอ้
อ่า
สาเหตุที่เอาเจ็ดเนี่ยก็ฝันว่าเขามาสร้างเฮียนให้อีก
อ๋อ
แต่ก่อนนั้น
ครับ
ครับ
เฮียนละสร้างไปสร้างเอาเสาขึ้นไปเฮียนไม้น่ะ
อืม
อืม
แต่พื้นเอาปูนมาเทว่าซั่น
โอ้
ขึ้นไปเอ้ยมันคือสิดีแต่ว่าซั่น
อืม
เอาเฮ็ดให้เราเด้อบาดว่าซั่น
อืม
เพราะว่า
ครับ
เฮ็ดเฮียนก็เลยเอาเจ็ดอย่างไว้
อืม
อืม
พอฝันเห็นเฮี้ยนนี้เป็นเจ็ด
แม่น
อืมครับเฮือนเรือนหรือบ้านนะครับไอ้ที่ผม
ฝันว่าเขาสร้างบ้านให้เอามาให้
เออ
เฮียน ไม้แต่ว่าพื้นเนี่ยเทปูนคือจังพื้นนี่แต่อยู่พุ่นเด้เสาที่เฮือนโบราณน่ะแต่ก่อนน่ะ
โอ้ ครับ
ครับผม
มีตารางโล่ง
อืม
โอ้ยเจ็บหยังน้อว่าซั่น
เออ
อืม
ก็เลยมาขึ้นรุ่นมาฝันว่าได้กินตำบักหุ่งมีแต่หนอนนี่ล่ะ
โอ
อืม้อืม
อืม โอ้
โอ้ก็พ่อก็เลยว่ามันสิมี
มีหนึ่ง
มีหนึ่งมีเจ็ดมีสามมีสอง
คันเทียบ่เอาสองกับเด็กน้อยนั่งอยู่ทางหน้า
โอ้
อืม
ครับผม
ปัดไปกินอยู่เฮียนพุ่นน่ะ
เออ
เฮียนยายอยู่บ้านพุ่นน่ะ
เออ
บ้านเลขที่3หมู่3พุ่น
อืม
อืม
โอ้ไปกินอยู่บ้านเลขที่สามหมู่สามอีก
เออ
อืม FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ อืมบ้านเลขที่สามหมู่สามก็เลยมี7337ด้วยครับ FC ครับเอาเด้อครับเด้อ อืมครับนะ
อืม แต่ทีนี้ก็คือติดเจ็ดไว้เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
ทีนี้
แม่น
ติดเจ็ดไว้
ติดเจ็ดได้คิดว่า
อืม
คันบ่17กับ 27กันไว้ซื้อดอกตัว3นี่
อืม เอา
เพราะก็อยู่บ้านหลังนั้น
อืม
ตกมานั้นด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม โอ้ได้กินเห็นนอนเห็น เนี่ยสมมติว่ามันฝันดีดิ
เออฝันดีแล้วก็มีหนอนมีหยังคนว่า
เนาะ อ่า
แล้วหวยมันกินบ่ได้เนาะในฝันน่ะ
ตามฝันดี
<laughs> ว้าย
เออ
เห็นนอน
จังได๋สิ นี่แต่ตำบักหุ่งดอกว่าซั่นกันฮ้องไปใส่อ้าวเอาตำบักหุ่งจังได๋เอาปลาแดกอิหยังมาใส่มีแต่หนอนว่าซั่น
เออ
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 ฮ้องใส่เหล้า
ครับ
เหล้าบ่ทันได้ฮ้องมาดอก
พัดกันไล่กันเลย
อืม
ปรากฏว่า เมียก่อน
อ่า โอ้โห
ฝันจังซี่แต่เก่านี่เขาว่าดีอยู่
อ่า
แต่เป็นโศกก็บ่ใหญ่
โอ
อ๋อ้
อันมีโศกก็บ่ใหญ่ดอก
ครับ
โอ้ถ้าพ่อฝันจังซี่ มีโชคกับสิบ่ใหญ่แต่ว่ามีอยู่
แม่น มี
ได้แท้ๆ
อืม
แม่น
อืม ครับ
อืม
มี17ได้ลอตเตอรี่น่ะแต่27ให้เขาหามาให้จักสิหาบ่ได้
โอ้ซื้อ
โอ้
ซื้อไว้แล้ว
ไว้แล้ว 17ก็ได้
17ซื้อไว้แล้ว
37ก็ซื้อแล้วขาดแต่27
โอ้
อ่า
โอ้ขาดตรงกลางเลยพอดีเลย อืม
17เหมาไว้แล้ว
ผู้ที่เขาถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เขาฝัน
อ่า
นอนอยู่เตียง ผมเมียขึ้นนอนไตเต็มเตียงเต้นไปใส่เต็มน้ำตัวน้ำตัว
อ่า
เต้นลงเตียงก็ยังกวดออกกับบ่เบิดนอน
อ๋อ
เขาถือรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะ
โอ้
อ่า
โอ้ผู้ฝันจังซั่นน่ะ
แม่น
ฝันเห็นหนอนติ
อันนี้ก็ฝันเห็นหนอนอยู่แต่บ่สิกินยังบ่กินน่ะ
อืม
อ่า
ผู้ใดสิไปกล้ากินหนอนที่เราเห็นน่ะ
โอ้แม่นอีหลีล่ะพ่อเนาะ
เนาะ ถ้ามันกินกันอะไรติ
ไม่ คัน เป็นแนวนี้เป็นโชคกันหน่อยเด้อบ่คือเขา
อ๋อ
เออ
ของเขาเต้นไปใส่มีแต่หนอนเต็มตัวว่าซั่น
<laughs>
จนย้าน
เออเขาย่านแล้วเดี๋ยวเรา
เออ
อืม
ผู้ที่รางวัลที่หนึ่ง
อื
ครับ
ฝันร้ายกลายเป็นดีคือฝันเห็นหนอน
ม
อืม
เยอะแยะ
ครับอืม
อืม
แต่ว่าความฝันของผู้บางคนเนี่ยบ่คือกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ผู้บางคนที่โชคดีฝันจังหนึ่ง อืม ผู้บางคนสิได้รางวัลที่หนึ่งกับฝันไปอย่างหนึ่งอีก
อืม
แม่น
ฝันว่าได้ไปกราบไหว้พระ
แล้วแต่ฝัน
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าว่าได้กลับไปกราบไหว้ในหลวงหมดน่ะ
อืม
อันนั้นก็โชคอีกอย่างหนึ่ง
แม่นบ่ ครับผม
ก็ฝันนี้โชคคือเก่าฝันนั่น
เออ
อืม
แต่คันฝันว่าได้เงินได้ทองมหาศาลฝันว่าแต่งตัวงดงามบ่ดีเด้อ
อ๋อ
เออ
สิป่วยบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์
โอ้
อืม
ฝันว่าได้เงินมีแต่สิเสีย
โอ
เอ๊ะ
้
ฝันว่าเสียมีแต่ได้
เออ
กลับกันนี่
แม่นอีหลีเออ
เป็นสั่นพ่อฮะความฝันฮะมันจะเป็นสั่นฮะ
แม่น บ่รู้
อืม
อืม
ฝันว่าได้เงินน่ะเขาเอาเงินมาให้ห้ามเล่นการพนันเด็ดขาด
โอ้
เสียอย่างเดียว
อืม
อ๋อ
อืม เออ ฝันว่าได้ เงินเต็มสอบปุ๋ยก็บ่แม่นท่าแล้ว
บ่
เออ
เป็นลางบอกเหตุเกี่ยวกับเงิน
โอ้ <laughs> ยาสิเด็ดขาด เออ
เออ โอ้ฝันร้ายกลายเป็นดี เออตำราเพิ่นพาว่ามาจั่งซั่น
แม่น
เออ คันฝันว่าได้เงินเนี่ยอย่าคิดแม่นบ่
ก็ฝันว่าคน มามัก
ครับ
อืม
มีเมียอยู่กับสร้าง
อ่า
ฝันว่าคนไม่มักได้เมียได้ไปนำเขาเนี่ย
เออ
อันนั้น ระวังเลย
เป็นไงพ่อ
เออ
ตายโหง
โอ้
ว้าย
อืม
อ่า
ขาว่าฝันคำว่ามักซื้ออะไร
โอ้ยแล้วนอนน้ำแล้ว
โอ
โอ้้ว้าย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 
เออบอกกับทาจะฝัน
ตายโหงเลยนะ
เออ
<laughs> เอาฝันได้ขาดเลย
เออ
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 โอ้มันมีตำราผ้า
แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพามา
คันฝันว่า
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยหรือฝันว่าเจ้าของตาย
ครับ
เออ
อืม
นั่นป่วยอยู่ก็หาย
โอ
โอ้
้
มันกลับกันนี่เนาะ อืม
ฝันว่าตายป่วยแล้วจะหาย
ครับผม
อ๋อ
ว่าจั่งซั้น
อืม
โอ้
ฝันว่าได้แต่งตัวงดงาม ฝันว่าได้เมีย ไปนำเขาได้นอนร่วมเพศ
เออ
ระวังเลยจะเกิดอุบัติเหตุ
ฝันนี่ฝันอันตรายตัวนี้
เออ
ความฝันนี่
ถ้ารู้สึกแล้วว่ามันบ่ดี ให้ไปแก้ใส่หน้าเตาไฟ
หือ
โอ้
แก้ความฝัน
บ่ได้ไปแก้ในห้องน้ำบ่พ่อ
ใส่หน้าเตาไฟซะ
ใส่หน้าเตาไฟที่ติ
เออ
โอ้ เฮ็ดได้บ่มีเตาไฟบัดนี้พ่อ ผู้บ่มีเตาไฟ
บ่รู้แล้ว เขาก็วางสั่น
แก๊สแล้ว
แก๊สเลยบ่
เปิดแก๊สเลยล่ะ
โอ้
ไปแก้ความฝันใส่หน้าเตาไฟว่าซั่น
เออ
โอ้ ผู้ข้าฝันน่ะ ฝันว่าได้เมียนี่เป็นโชคดีที่เนาะ
เออ
อิหยังว่าเอาจักกะไฟน่ะ
เออ
เปิดแก๊สเติมรถ
คันผู้หญิงได้บัดนี้ คันผู้หญิงฝันได้ผัวได้ผัวบัดนี้
เออ
ผู้หญิงได้ผัวก็คือกัน
คือกัน
เออ
ต้องไปแก้
หลายคนเลยที่เห็น
โอ้
มัน บ่แม่นเว้าเด้ พ่อใหญ่แจกซื้อเหล้าเขา คนไทยนี่ล่ะ เขาเอิ้นพ่อใหญ่แจก
โอ้
ฝากเอฟซีสุขุมสุขคนครับ
โอ้ย สั่นผู้ที่โชคเนี่ย
เออ
เป็นหยังล่ะพ่อใหญ่ เมื่อคืนผู้สาวสองคนมานอนนำกู
เออ
โอ้ย ผู้ได้โชค มันบ่มันดีเด้พ่อใหญ่
แคปหน้าจอครับ
บ่ดีจังได๋เดี๋ยวนี้
หมอดูตาทิพย์ครับ